มันคงแบบเป็นอย่างนี้ไม่ได้ทุกวันหรอกแต่ว่าถ้าวันไหนเป็นก็จะดีเป็นพิเศษอะไรเงี้ยวันนี้รู้สึกแบบเออได้รับพลังงานดีๆเยอะ ขอบคุณครับน้องเฟิร์สดีใจที่ได้เจอเหมือนกัน น้องเจอรี่วันนี้ไม่ได้มาเหรอครับ เฮ้ สวัสดีครับ วันนี้หลายงานเลยนะหรือว่าเตแค่ถูก drain energy ไม่รู้ กลับมาแล้วมันรู้สึกแบบ โหวงโหวงอ่ะแบบ แปลกๆแต่ตอนแต่หมายถึงว่าที่ที่ไปทำงานมารู้สึกดีนะครับแต่แค่พอไปทำงานเสร็จไปทำนู่นทำนี่เยอะๆเกินไปแล้วแบบกลับมาบ้านแล้วรู้สึกแบบ รู้สึก รู้สึกแปลกๆอะ น้องเด็กป่านสอนภาษาอังกฤษสู้ๆนะครับ ขอให้การสอนลื่นไหลสุดๆเหมือนแบบอยู่ดีก็กลับมาแล้วมันมีความแบบ ชีวิตเราความสุขคืออะไรอะไรเงี้ยเคยเป็นปะมันถึงว่า งงอ่ะงงชีวิตอ่ะ มันแบบ บางทีก็อยากนั่งเฉยๆอ่ะนั่งแบบ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ แต่อยากอยู่เฉยๆภาวะงงๆหรือว่าวันนี้ใช้พลังงานเยอะเกิน ครับน้องแพรว วันนี้ยังน่ารักเหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออกกำลังกายหน่อยดีกว่าไม่ได้เข้ายิมหลายวันแล้ว ผอมแล้วเนี่ย เฮ้ยเตไม่ได้ดูเลยมีใครแท็กรูปดีๆมั้งไหมเผื่อลง Instagram ขอเข้าไปดูในคุยในแท็กหน่อย น้องเชอเตโปรเจกต์จบอยู่หรอครับช่วงนี้ ครับเป็นกำลังใจให้นะ วันนี้ได้โปเกมอนไอวีร้อยหนึ่งตัวด้วยตัวอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะวันนี้เหนื่อยไหม อืมไม่ไม่เหนื่อยแต่รู้สึกแบบแปลกๆครับรู้สึกโหวงๆยังไงไม่รู้ เออรูปตอนถ่ายอาร์มแชร์ใช่เดี๋ยวเตไปขอรูปมาลงหน่อยดีกว่า มีรูปดีๆอยู่ <laughs> Do you have a good luck charm or accessory อ๋อคำตอบที่ได้ตอบไป ที่จริงแต่มีรูปย่าอีกอันหนึ่งอยู่ด้วย แต่ตุ๊กตุ่นย่านี่เพิ่งได้มาตอนไปแฟนมีที่ล่าสุดแต่ไปไหนมานะ Cambodia ใช่ เขาให้บนเวทีตอนที่ที่ถ่ายกับเตเลย ขอบคุณมากนะครับ เออวันนี้ไม่ได้ยินเสียงตอนร้องเพลงเลยอ่ะ มีใครมีคลิปมันแบบจะตรวจงานหน่อยว่าร้องเพี้ยนหรือเปล่า เหมือนแบบพอไม่ใส่เอียร์แต่ได้ยินเสียงคนอื่นนะได้ยินเสียงคนข้างล่างได้ยินเสียงนิวแต่ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง เหมือนแบบรู้สึกว่าร้องอะไรไปแล้วมันไม่ได้ยินอ่ะ อ๋อส่วนใหญ่ไม่ได้ค่อยได้มีใครมาคุยในแท็กใช่ไหมงั้นเตไปคุยในนี้เหมือนเดิม งั้นเดี๋ยวนั่งทำสมาธิหน่อยดีกว่าถ้าจะจะบอกว่าสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่เตเคยบอกเรื่อง stretching อะมันดีจริงๆนะหมายถึงว่ามันทำให้ตอนนอนเรารู้สึกแบบเหมือนโล่งตัวครับเหมือนแบบก็ทำไม่ได้เยอะมากหรอกอะยืดขายืดหลังยืดแขนยืดอะไรเงี้ยมันจริงๆมันไม่ได้แบบเหมือน feel ต้องเป็นคนแก่ถึงจะทำได้นะแต่ว่ามันแบบมันเรื่องที่ดีนะมันก็คือการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อให้แบบ มันมันมันมี benefit หลายอย่างมากแต่ก็ลืมเล่าทุกทีเลยแต่เตขอไปเดี๋ยวกลัวพูดแล้วผิดแต่ว่าลองไปหากันได้เรื่องการ stretching ก่อนนอนหรือหลังออกกำลังกายสิ่งที่ดีมากๆเออพี่อีสเหนื่อยสะสมไหมไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันไม่รู้เป็นที่ mental หรือเป็นที่ที่ร่างกายแหมน้องยุยี่น้องยุยี่ฉีดยาพี่เตปะเนี่ยรู้สึกผมผมไม่แฟนอีกหนึ่งแฟนเขาไม่อืม ไม่ถูกอะแต่แต่ถ้าจะอธิบายคือเหมือนมันจะมีบางวันที่เราแยกจากเพื่อนๆหรือทำกิจกรรมสนุกๆกลับมาแล้วกลับมาโอเคแล้วก็กลับมาแล้วก็เหมือนแบบเหมือนยังเออยังไฮป์อยู่อะไรเงี้ยหรือแต่มันจะมีบางครั้งเหมือนกันที่แบบเหมือนกลับมาแล้วก็งงๆเหมือนชีวิตงงแต่แต่ว่ามันเป็นทุกคนแหละมันเป็นเป็นได้หมดแหละมัน feel ค้นหาความหมายของชีวิตว่าสุดท้ายแล้วเราอยู่ไปทำอะไรพรุ่งนี้วันอาทิตย์เออใช่นี่ต้องเช้าเหมือนกันเดี๋ยวต้องรีบนอนละทำงานอีกวันหนึ่ง รอดีกว่าใส่ in-ear อีกถ้าใส่ in-ear ทุกครั้งเลยก็ สุดท้ายเอาออกตลอดเลยแต่ไม่ค่อยชอบได้ยินเสียงตัวเองชัดๆในหูอะ แต่ว่ามันมีบางที่ที่ถ้าในวงการที่จะแชร์ให้ฟังว่าถ้ามันในวงการการ วงการการเดินร้องที่อยู่ไกลจากมอนิเตอร์มันจะไม่ใส่ไม่ได้เพราะเสียงมันจะแบบ ไม่เท่ากันนะครับเสียงในที่เราร้องกับเสียงที่เราได้ยินอ่ะมันก็ต้องใส่ เช่นวันในโรงหนังอะแล้ว in-ear พังเป็นไง ร้องคนละจังหวะกับดนตรีจริงเลย เหมือนเราจะได้ยินสิ่งหนึ่งแต่พอเราร้องออกไปมันไม่ตรงกับ backing track อะ ปรัชญาเวอร์เนี่ยเดี๋ยวว่าจะแบบ ไปนั่งเขาเรียกว่า สูหายใจอะนั่งหายใจ โฟกัสหายใจก่อนแล้วก็ อ่านอะไรนิดหน่อยแล้วก็เปิด music จาก Chakra Healing ซะหน่อย ขี่ม้าคล่องอย่าง เรียนไปได้แค่สองชั่วโมงนะครับ พี่เตร้องดีมากจริงไม่ได้เดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวขอไปกดไลค์ไว้ก่อน มัน ครั้งนี้พอแบบ ทุกคนช่วยร้องเตก็เลยไม่ค่อย เครียดแล้วไงก็เลยแบบ ถึงเราร้องเพี้ยนก็คงน่าจะมีเสียงทุกคนกลบให้ ก็เลยช่างมันไม่ใส่เอียร์ก็ได้ ตีป้อมไหมอยากเล่นมูหลาด เออ ไม่ค่อยได้ตีป้อมหลายวันแล้ว กำลังเพิ่งสัญญากับจู้ไปว่าจะโหลด อ่า ที่มันคล้ายๆ อาร์ วี ของโปเกมอนมาเล่น แต่ว่า ว่าเราก็โหลดเลยดีกว่า แต่ว่า เวลา ทำอะไรใหม่ๆเราต้องใช้พลังงานเยอะอะสำหรับเตก็เลย ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าโหลดมาไว้ก่อน Are you sick? Coughing quite a bit. Not sure. คิดไม่ออกว่าอยู่ไปทำอะไรแต่คงอยู่ไปครับ ในกับการค้นหาความหมายพี่กอ อืมแต่แต่ว่าชีวิตเรามันก็ทุกวันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเราก็ เราหมายถึงว่า แต่ว่าด้วยหลายๆอย่างมาแบบทุกๆอย่างอ่ะหมายถึงว่าอารมณ์ในแต่ละวัน มันก็นำพาให้เรามีความคิดในแต่ละแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออแต่ว่า แต่เราเชื่อว่าแต่แต่ละวันเราก็จะมี สิ่งที่เรา เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตอย่างย่อยๆให้ทำในแต่ละวันนะเนอะ อาจจะยังไม่ ระยะยาวไม่ต้องไปคิดมันมากก็ได้ถ้าหมายถึงว่า มีได้ในหมายถึงว่าถ้าวันไหนแบบมันเหนื่อยมากๆก็ไม่ต้องคิดระยะยาวมากก็ได้เนอะเราก็ มีความสุขไปในแต่ละวันก็ ก็ดีแล้ว แนะนำรองเท้า Echo หน่อยได้สิครับเดี๋ยวเตอยากได้แบบไหนล่ะแบบ casual หรือว่าใส่ไปทำงานหรือว่าใส่สบายๆมันชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนานนิ้งร้องเพลงไหมร้องครับแต่เตจะตั้งใจร้องเพลงที่ไม่เคยร้องสักเพลงหนึ่งแล้วกันโปเกมอนยูไนท์ใช่ครับหนุกไหมอ่ะเล่นยากไหมแต่การหายใจมีผลจริงๆนะเอ่อยิ่งโดยเฉพาะคนอย่างเตที่เหมือนแบบเราเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรดีอะโลกมั้งศัพท์ง่ายๆอาจจะแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะมันต้อง control ลมหายใจอะเราถึงจะสามารถให้เราอยู่ในภาวะปกติที่สุดปกติเราจะตื่นเต้นอะไรเราจะหายใจให้เหมือนเดิมเราจะแบบกลั้นหายใจหรือไม่ก็หายใจเร็วขึ้นเลยหรืออีเวนว่าเราแบบมีเรื่องอยากจะพูดเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ก็จะกลั้นหายใจแล้วเราเลยพูดเร็วไงเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆคิดซะว่าทุกคนรอได้เพราะเต้เป็นแบบคนที่แบบเหมือนไม่กล้าให้คนอื่นรออะไรเงี้ยเท่าไหร่ก็เลยเหมือนเราอยากจะรีบพูดให้แบบจบเร็วๆอะไรเงี้ยอืม <laughs> เกมอื่นเล่นง่ายกว่า อาร์ โอ วี หมดจริงเหรอครับได้เดี๋ยวเต้ลองโอ้ยใครไปซื้อเอโคมาแล้วบ้างเดี๋ยวเจอกันงานเอโคนะครับมันมีรองเท้าอ่าคล้ายๆรองเท้าแตะรุ่นหนึ่งแต่ชอบมากเลยแต่ใส่อยู่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเป็นแบบ suede suede คือหนังกลับนะทุกคนแบบสวยดีอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแต่ชอบใส่คู่นี้มากจริงถ้าคิดถึงอนาคตที่ไกลมากๆแล้วมันเครียดแล้วกลับมาใช่เหมือนเรามีไว้เซตเส้นทางเซตแบบ route ของชีวิตได้นะแต่ว่าแบบอย่าไปเครียดกับมันขนาดนั้นขนาดนั้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนถ้าเราเซตไว้จนเราชัดเจนแล้วแต่ว่ามันเราก็จะเดินเดินไปคลำๆไปทางนั้นเองเราก็จะไม่ออกนอก direction มากหรอกแต่ว่าในแต่ละวันอ่ะมันก็เขาเรียกว่าเป็นแบบระดับไมโครแต่แบบแบบ macro เราก็เราก็ตั้งไว้ทั้งสองแบบจุลภาคกับมหภาค พรุ่งนี้กลับบ้านไปเลี้ยงยายใช่เนี่ยพรุ่งนี้ก็วันที่เลี้ยงไปเยี่ยมคุณยายก็เป็นความสุขเล็กๆอีกวันหนึ่งนะ ก็ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดในแต่ละวัน พรุ่งนี้เต้ก็ไปทำงานของเต้หนึ่งวันแล้วก็ตั้งใจจะถ้าไม่เหนื่อยเกินไปก็จะไปเข้ายิม แล้วเวลาเราเหนื่อยเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์ไอที สักหนึ่งชิ้น แล้วก็ซื้อ เต้จะเอามือถือไปขายด้วย แล้วก็ไปซื้อสายนาฬิกา ซื้อเลนส์กล้องอืมลืมอัปเดตเลย คีนโอนเงินมาแล้ว ใช่ไหมนะ คีนโอนเงินมาหรือยัง ถ้าคีนโอนเงินมาแล้ว ใช่คีนโอนเงินค่ากล้องมาแล้วครับแล้วเต้ก็ ให้เลนส์น้องยืมไปตัวหนึ่งไปต่างประเทศ เลนส์มุมกว้าง ตอนนี้ก็แบบมี ใช้กล้องแล้วแต่สถานการณ์มากเลยอะ อย่างไปแบบ สิงคโปร์ใช่ไหม รู้ตัวว่าเราแบบ ถ้าเราแบกกล้องหนักไปจะเป็นภาระคนอื่นเอ้ยขอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย เดี๋ยวกล้องไปใช่ไหมตอนแรกตั้งใจจะเอา Nikon ซี เอฟ ไปซึ่งมันเป็น full frame ภาพมันก็จะแบบ คือถ้าทุกคนพอรู้จักเรื่องกล้องคือกล้อง full frame มันก็จะเป็นกล้องที่เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ แต่กล้องก็จะขนาดใหญ่ตาม แล้วก็คุณภาพมันก็จะดีมากๆตามอะไรเงี้ยซึ่งเต้ก็ใช้ Nikon อยู่ใช่ไหม แต่ทีนี้เหมือนแบบมันก็ต้องแลกมากับมันความหนักของมันอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังๆมาเนี้ยเต้ได้ซื้อกล้องไอ้ที่ตัวที่ขายคีนไปคือ Olympus มันเป็นกล้องที่แบบ ขนาดเซ็นเซอร์มันเล็กกว่า full frame ครึ่งนึงมันก็ ภาพมันก็คงแบบไม่ได้อลังการเท่าแต่ว่าข้อดีคือมันก็จะเล็กกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแต่ซื้อมาเต้แบบ ซื้อตอนนั้นซื้อมาเพราะตอนที่ไปญี่ปุ่นอะ จำได้ไหมที่ที่ซื้อที่ร้านมือสองอะซื้อมาลองเล่นๆดูเพราะว่าอยากแบบ เป็นสายชอบรีวิวของไอทีอยู่แล้วไง แล้วก็พอแบบ ซื้อมาใช้แค่ทริปสองทริปเองไปที่มิลานครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเซาท์แอฟครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยก็เลยขายน้องคีนไปราคาถูกๆแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เลย พอไม่มีแล้วอยู่ดีแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงคลั่งกล้องน้ำหนักเบา เพราะว่าตอนไปสิงคโปร์ก็ยืมกล้องน้องคีนกลับไปอีกทีอ่ะเพราะว่า ไม่อยากเพราะเดี๋ยวต้องพี่พอเวลาเราออกงาน ยิ่งอีเวนต์แบบนาฬิกงนาฬิกาที่เราต้องแต่งตัวแบบดีๆอย่างนี้ใช่ไหมเราจะมาสะพายกล้องมันก็งงไงก็ต้องให้แบบปากพี่แจ็คถือ แล้วถ้าเราเอากล้องหนักๆไปมันก็จะ เนอะนึกออกไหมพี่แจ็คก็จะแบกหนักก็เลยเอาเนี่ยแหละโอลิมปัสนี้ไปแล้วก็โชคดีสุดๆเลยก็คือ วันที่เราไปดู เอฟ วัน น่ะ เตก็เดินเข้ามาแล้วพี่แจ็คก็ถือให้ถือกล้องให้ใช่ไหมครับ ปรากฏเตก็ว่าทำไมพี่แจ็คไม่เข้ามาสักทีอะไรเงี้ยมันแบบไปเดินเข้ามาแล้วเหมือนไม่ได้ทันได้มองข้างหลังอะไรเงี้ยก็เลย หยุดรอพี่แจ็คนะก่อนพี่แจ็คจะเข้ามาก็สักพักหนึ่งเลยปรากฏพี่แจ็คบอกเขาตรวจกระเป๋าทั้งหมดที่เข้า เอฟ วัน ใช่ไหมแล้วก็ เขาก็แบบ ห้ามห้ามเอากล้องที่มีความยาวเลนส์อ่ะเกินสามสิบเซนก็คือเกินหนึ่งฟุตอ่ะหมายถึงความยาวของกระบอกเลนส์อ่ะ แล้วเหมือนแบบ อีอีโอลิมปัสเนี่ยมันก็เล็กพอดีอ่ะมันก็เหมือนแบบมันเป็นกล้องเล็กอ่ะเออมันก็มันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นกล้องแบบโปรใหญ่บึ้มอะไรขนาดนั้นอ่ะซึ่งมันก็แบบเกือบเกือบมันยี่สิบอะไรเซนอะไรเงี้ยพอดีเลยมั้งเหมือนแบบตอนแรกมันเกินเพราะว่ามันใส่ hood แล้วมัน hood มันยาวแล้วพี่แจ็คก็เหมือนแบบเหมือนพี่แจ็คก็เก่งอ่ะก็แบบมันแบบหาทางหมุนออกอะไรให้เขาดูว่าแบบอันนี้มันไม่ใช่นะแบบมันแบบ มันเออมันสั้นแค่นี้อะไรเงี้ย ก็เลยได้เข้าซึ่งในคิดเหมือนกันว่าถ้าสมมติเราเอากล้องแบบ ตอนแรกจะเอา ตอนแรกจะเอา Nikon แซด เอฟ มากับ เจ็ดสิบสองร้อยซึ่งถ้าเป็นเจ็ดสิบสองร้อยอ่ะ มันจะใหญ่มากมันจะหนักแบบ เลนส์ประมาณโลห้ากล้องอีกประมาณแปดร้อยกรัมก็มาสองโลกว่าใช่ป่ะแล้วความยาวมันก็จะเกินฟุตหนึ่งแน่ๆมันก็จะเข้าไม่ได้เลยโชคดีมากที่หยิบอันนั้นไปเลย อันเล็กๆไปไม่ใช่บอกเขาเข้มงวดอะขนาดเอาน้ำเข้าไปอะเขายังให้กินโชว์ให้ดูเลยว่าเป็นน้ำเปล่าจริง อ๋อหนังสืออ๋อจบแล้วเรื่องนี้ขอโทษครับลืมบอกว่าจบแล้วอ๋อ แล้วพอขายคีนไปแล้วอยู่ดีเราก็แบบพอนึกขึ้นมาเรื่องการเข้างานเนี้ยเราก็เลยหาเรื่องให้ตัวเองทันทีแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้นะเราจะมีแค่กล้อง full frame อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีกล้องเล็กด้วยกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้ขนาดเล็กด้วย ก็เลยซื้อ Olympus มาอีกสองอัน ตอนแรกซื้ออันหนึงมาก่อนเป็นกล้องสิบกว่าปีที่แล้วคือเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเน้น คือ คือหมายถึงว่าเราก็จะมี moment บางที่ที่เราไปที่เราเน้น perfect quality แหละถ้าเรา perfect quality เราก็จะไป Nikon Leica อะไรอย่างงี้ใช่ไหมสมมติถ้าไปที่ที่เรารู้สึกว่าแบบที่นี่เราจะถ่ายสวยๆแน่นอนอะไรเงี้ยเราจะเอานั้นไปอย่างเช่นตอนที่ไปทริปยุโรปเงี้ยแต่ก็จะเอา พวก full frame ไปแต่พอสมมติมาแบบ สิงคโปร์มาอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามาทำงานเราไม่ได้ไปที่แบบวิวทิวทัศน์อลังการขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ไปแบบโอ้โหแบบเที่ยวเป็นหลักอะเรามาทำงานเราได้ถ่ายรูปน้อยอะไรเงี้ยเราต้องให้คนอื่นแบกให้เงี้ยก็จะเน้นคล่องตัวแทนอะไรเงี้ย อืม เฮ้ยสนุกอะชอบคุยเรื่องกล้องแล้วเต้ก็เลยซื้อมาหนึ่งตัวคือ Pen F เป็นกล้องโบราณตัวหนึ่งอะแบบสิบกว่าปีมาแล้วอะไรเงี้ยก็เล็กๆดีคุณภาพมันคงไม่เท่าไหร่แต่แต่ว่าสีมันสวยดีอะไรเงี้ย ภาพมันก็จะเป็นน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยในถ้าถ่ายกลางคืนอะนะ เสร็จปุ๊บพอซื้อมาก็อยากได้อีกตัวหนึ่งก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่ง ก็เลยตอนนี้ขายคีสรุปคือง่ายๆจะเล่าก็คือขายคีนไปหนึ่งแต่งอกมาใหม่สองตัว พร้อมเลนส์อีก สามตัวเพิ่งซื้อเลนส์เพิ่มมาอีกสามตัวเป็นเลนส์เล็กๆสี่พัน สี่พันอันหนึ่ง แล้วก็ สามพันเก้าอันหนึ่งเลนส์ถูกมากเลยอะ คือ เออพอมาคิดคิดดูเรื่องนี้ใช่ไหมมันก็ กลายเป็นว่าพอเราโตขึ้นเราแก่ขึ้นน่ะ เราจะแบบ รู้ว่าอันไหนพอดีสำหรับเรา พออะไรเงี้ย เหมือนแต่ก่อนเนี้ย แต่ทุกๆอย่างเลยอะการดูแลตัวเอง บำรุงกินวิตามงวิตามินซื้อของอะไรเงี้ยแต่ก่อนจะต้องเป็นแบบ ดีที่สุดตัวท็อปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือแบบ อันเนี้ยแหละมันมันคือพอพอแล้วอะไรเงี้ย จะมีความอันเนี้ยบ่อยมากเลย อืม อืม เมื่อกี้เตพูดเราได้ยินกันอยู่ปะ มันเหมือนต้อง reconnect อ้าว เตพูดคน เตพูดคนเดียวเหรอเมื่อกี้ งั้นเดี๋ยวค่อยจริงว่าเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะพูดคนเดียวแย่เลยนะ เฮ้ยเตพูดคนเดียวจริงด้วยอะ เตพูดคนเดียวปะเมื่อกี้ อ๋อไม่พูดคนเดียวมีคนมาพูดถึงโอลี่ใช่โอลี่โฟกัสเร็วมากครับเหมาะการติ่งเหรอใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เฮ้ เออจะบอกว่าเนี่ยแหละก็คือเหมือนแต่ก่อนนะสมมตินะ เราจะเชื่อว่าเอาง่ายๆอะเวลาเราเป็นเด็กแต่ก่อนที่จะเป็นเด็กอะไรเงี้ยเหมือนเราจะเชื่อว่าแบบ ก็เชื่อในแบบราคาว่าแบบ ของแพงอะต้องหมายถึงว่ามันต้องดีที่สุดแน่เราจะไม่ยอมใช้ของที่แบบ สมมติถ้าเราอะไรที่เราอินนะอันนี้หมายถึงเฉพาะอะไรที่เราอินนะ สมมติเราอินกับมือถืออินกับกล้องอะไรเงี้ยเราจะต้องใช้อันที่มันแบบเรารู้สึกว่ามันดีที่สุดเลยแต่อย่างอื่นไม่เป็นไรสมมติอย่างอื่นเราแบบสมมติเราไม่เราไม่อินกับการแต่งตัวแล้วก่อนเนี่ยเราก็ใช้เราซื้อเสื้อผ้าถูกมากคือเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เสื้อยืดถ้าเกินแบบห้าร้อยแต่จะไม่ซื้อแล้วอะ เสื้อพันหนึ่งไม่มีทางซื้อเลยอะแบบมันเพราะมันคือของที่เราไม่ได้อินไง แต่เดี๋ยวนี้มันก็แบบเหมือนแบบมันก็ถัวถัวเฉลี่ยกันมากขึ้นเลยแต่ แต่ก่อนคือแบบเหมือนรู้สึกว่าอ่ะ อย่างแบบ ขอสมมติถ้าพยายามจะกินอาหารสุขภาพรู้สึกว่าต้องยัดยัดเข้าไปให้หมดต้องกินเยอะเดี๋ยวนี้มันก็ต้องรู้แล้วว่าแบบ เออเท่าไหนถึงจะพอดีอย่ากินกินเยอะเกินเดี๋ยวมันเข้าไปตีกันนู่นนี่นั่นหมายถึงว่ามัน เออกินแต่พอดีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะความ ก็ง่ายๆแต่ว่าความพอดีหรือความที่เหมาะกับเราเนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่เรายิ่งโตจะยิ่งรู้ว่า มันจะมีเลเวลที่แบบมันสมดุลกับเรามากขึ้นเลยเหมือนทาคงนะช่วงที่ที่เตเคยเล่าฟังว่าช่วงที่ดูแลตัวเองใหม่ๆที่แบบหลายๆปีที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มทาครีมทานู่นทานี่แล้วอะ พอทาพอเราจะสนใจทาปุ๊บอะโอ้โหเป็น อันนี้ก็ต้องใช้สารนี่ก็ต้องใช้เป็นสิบตัว เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันแบบ เอาที่มันพอดีอะนะ กล้องก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไว้ไปงานไหนเดี๋ยวจะเอาโชว์ตัวนี้ให้ดูมันน่ารักมากเลยมันอันนิดเดียวเองอะ จะเที่ยงคืนแล้ว มันน่ารัก แต่ว่าตอนที่ใช้ถ่ายที่เกาหลีเห็นไหม รูปสวยนะนะนะใช้นิคอนถ่าย อย่างนั้นก็จะแบบเบอร์น่ารักแบบหมายถึงว่า ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อโอลี่ก็เลยไม่ได้เอาโอลี่ไป แต่ว่าก็ดีได้ภาพได้ภาพคุณภาพดีมาจากนิคอน แต่อย่างไปถ่ายนกเงี้ยเต้ก็จะเต้ก็จะใช้นิคอน เพราะอยากได้ภาพที่แบบ เราไม่รู้เราจะได้มาอีกเมื่อไหร่อะแล้วเราแบบเกิดเจอนกตัวนี้แล้วมันแบบมันหายากมากๆไงแล้วเราไม่ได้ใช้สิ่งที่ดีที่สุดถ่ายอะเราก็จะแบบเสียใจเลยนึกออกปะ เต้ก็จะแบบเนี่ยจะใช้ Nikon แซด แปด ถ่าย ซี แปด อุ้ยเล่าเรื่องที่ต้องถ่ายบ้านหลอนให้ฟังเหรอครับ เดี๋ยววันวันนี้ไม่ค่อยมีแรงขอพูดเรื่องชิวๆก่อนได้ไหม รูปรถสวยมากขอบคุณครับ ไม่เจอป๊าป๊าสองเดือนแล้วคิดถึงเหมือนกันนะครับ น้องเออร์บูเหรอ เออร์บู เอาวันนี้เจอน้องปูนด้วย รู้สึกว่าน็อตเป็นคนที่คุยง่ายมากเลย เราคิดว่าน่าจะคุยได้ คุยได้ง่ายๆอะไรเงี้ย เออแล้วแบบเป็นเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ดูจากเท่าคือยังไม่เคยคุยกับปูนเยอะๆมากก็ดูแบบ แต่ดูเป็นคนแบบ friendly เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ย แต่อันนี้หมายถึงว่าในความสัมพันธ์เชิงแบบ small talk นะ เพราะเต้ก็รู้ตัวว่าคนที่แบบเหมือนแบบ เนี่ย บางทีที่เป็นแบบอย่างเงี้ย บางทีเราเหมือนเราที่แบบจะดู friendly อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบ ถ้าให้เข้ามาลึกจริง ๆ ก็จะเป็นอีกอีกโหมดหนึ่งเลยเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ หมายถึงว่าเรามันตัดสินใครง่ายๆไม่ได้นะ มันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีเรื่องดีไม่ดีเลยนะหมายถึงว่าบางคนก็จะแบบ ถ้าแบบผิวเผินจะยาก แต่ถ้าจะ รู้จักสักพักแล้วเปิดและให้แล้วอะก็จะง่าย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 มากๆอะไรเงี้ยหมายถึงเข้ามาแล้วเข้ามาเลยอะไรเงี้ยแต่บางคนก็จะ เหมือนจะเข้าง่าย แต่เขาก็จะมีหลายชั้นหน่อย แล้วแต่ มันก็จะเป็น ความซับซ้อนของมนุษย์นี่แหละ มีกล้องกี่ตัวแล้ว เยอะมากเลยตอนนี้ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเจเลย ที่ชอบซื้อ <laughs> พี่เตได้ซื้อ เอ พี รุ่นที่ไปงานเปิดตัวใหม่ ไม่ได้ซื้อครับ จะบอกว่ามันแบบ ก็เป็น market เป็นแบบนี่แหละ ว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยววิถีในวงการแวดวง เอ พี เหมือนกัน หมายถึงว่าเป็น marketing อย่างหมายถึงว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย เขาเรียกว่าเป็นอะไรของแบรนด์แนวทางของแบรนด์อะ คือหมายถึงว่า ไม่ไม่ใช่ว่าจะซื้อแล้วซื้อได้อะไรเงี้ย ก็คือต้องเข้าไปเขาเรียกว่าแสดงความสนใจ แสดงความสนใจเสร็จปุ๊บก็จะเลือกเหมือนเลือกคณะมหาลัยอะ สนใจรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน อือฮึแล้วก็ ถ้าเป็นเรือนแรกก็จะได้แค่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ ต้องเขาเรียกว่า journey กับ เอ พี ไปเรื่อยๆ ถึงจะสามารถได้เรือนที่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้น ซึ่งแต่คิดว่าเรือน ที่เปิดตัวไปนั้นไม่น่าจะได้เป็นเรือนแรกๆน่าจะต้องแบบ สะสมความสนิทกับ เอ พี ไปอีกสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยถึงจะได้ แต่แพงมากเลยอะ เนี่ย that that's why ราคาข้างนอก market price ราคาข้างนอกที่ไม่ได้ซื้อในถึงได้แพงมากกว่าข้างใน เพราะว่าบางเรือนที่หายากๆอ่ะกว่าเขากว่าคนที่เขาซื้อได้จะซื้อมันก็ต้องแบบ ต้องสะสม อะไรมาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดที่เขาจะขายในราคาที่อัพขึ้นมาเพราะว่า เขากว่าเขาจะซื้ออันนี้ได้มันใช้เวลานานอะไรเงี้ย เล่นเกมไม่เป็นไม่นะเล่นอะไรล่ะดีอ่ะแต่แบบ เนี่ยคุยกันใน Space แทน ไปทุกคนน่าจะง่วงนอนแล้วเดี๋ยวไปไปล้างหน้าก่อนดีกว่า ได้เลยน้องเชอเตเดี๋ยวพี่จะลองหาดูนะ Energize Energize เนี่ยความลับของมนุษย์พลังสูงอยากอ่านมากเลยอ่ะเหมือนมีคนบอกให้อ่านเล่มนี้มาหลายหลายทีแล้ว อยู่ไหนวะ Chronotype เหรอ Chronotype ได้เลยครับ ฝึกหายใจตอน stretching ได้เลยครับแม่เดี๋ยวเจะลองดูวันนี้ ใช่แต่ก็จะแต่ก็แต่แต่ก็ทำอย่างนั้นอยู่นะพอเตเปิดดนตรี ไอ chakra healing ไอ frequency เนี่ยเราก็จะหายใจแบบ โดยอัตโนมัติอะมันเราจะ เราจะโฟกัสกับการหายใจโดยอัตโนมัติอะ โอเค Space เรียนบ้านหลอนกับโดมชดเชยวันพุธได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวหาเวลาก่อนนะครับ กลุ่มอาคารกลุ่มอาการคนตัวไอเหมือนต้อง healing ตัวเองหลังจากเข้าสังคมไหม อืมก็ไม่รู้เหมือนก็เนี่ยแหละ อ่ะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่แบบก็ ส่วนใหญ่เวลาถ้าต้องไป เจอหรือออกงานหรืออะไรเงี้ยกลับมาก็จะมีห้องประจำที่ต้องนั่ง เฉยๆของเตอะไรเงี้ย นั่งแบบ ทำสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับที่สอง นั่งทำอะไรเรียกได้ว่านั่งทำนั่ง นั่งเสียเวลาไปเรื่อยๆ นั่งเฉยๆดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ย นั่งใจหมาไปวันๆก็คือใครทักไลน์มาหรือโทรมาก็ มองอะมองไปเรื่อยๆอะจนกว่ามันจะหยุดดังอะ ไม่ดีหรอกแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าบางทีเราเหนื่อยจริงๆไงเราคิดแบบ <chuckles> เวลารับโทรศัพท์เตก็ต้องเดินแล้วอะเดินคุยหาเรื่องคุย แบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอืมก็เลยอืมขอโทษนะครับไม่รับดีกว่า อือฮึ น้องดังอ๋อวันเกิดน้องดัง ที่เพิ่งให้คลิปไป โอเค ได้ครับงั้นเดี๋ยวทุกคนไปนอนนะแต่ไป ล้างนุ่งล้างหน้าแล้ว Good night นะครับทุกคน อ่าบ๊ายบายครับฝันดีครับ ขอบคุณอีกทีนะวันนี้ที่ที่มาหากัน ขอบคุณมากๆไปแล้ว อืม ไปก่อนกดวางอยู่ดีก็กดวางไม่เป็น ตรงไหนนะ โอเคเจอแล้ว บ๊ายบายครับ